ถ้าทูล เริ่มคุณแค้น หมิ่นศักดา มาถึงแดน แค้นไม่คาย เมื่อศัตรู อวดตัวไม่กลัวตาย เรือสัตว์หนุ่มจะลุกไล่ป่าไผ่ ลีเชิญน้องก็พักเลย
เกิดเป็นชายให้ชม
ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ
สมเป็นชายเราจะไม่ช่วย ชาย ชายอย่างฉันเราจะช่วย ชาวประชา และราชันเมื่อตัวฉัน ถูกกำชับรับบัญชา ข้า จะช่วยประชา คนละชาติเขา ประชันฉันไม่ช้า ให้เขาชมสมชื่อ หนึ่งลือชา ในไม่ช้า ชนก็ชี้ชื่อวีรชนอันวีรชนคนของชาติกษัตริย์ไทยจะไม่ทำลายลูกหลานและเลโลนนี่ควรคึกคักรักษามาเคียงเอ่ยดีทุกคนไม่ใครจะขอเลยแข่งของ ก็ไม่แค่